ปิมปิม ซอยแน่ ซอยแน่ ปิม เอา ตาย ตาย โอ้ ยาย เน็ตเป็นอีหยังนี่ เห็นบ่เจ็บตาเลยนี่ วู้
ยายก็หมุนติ้วๆ อยู่นี่ เป็นหยังว่าไฟก็บ่ดับนะ
บ่ได้จ่ายค่าเน็ตติ
ยายจ่ายแล้ว โอ้ย ว่าสิเอฟเสื้อสองตัวเลยบ่ทันเขาบัดนี่ เบิ่งเด้อยาย เบิ่งแป๊บหนึ่ง
เร็วๆ ล่ะ
โทรศัพท์มา เตี้ย อีเตี้ย
จ้า
มานี่ มานี่
เป็นหยังล่ะ โอ้ย ข้อยเล่นโทรศัพท์ เบิ่งเสื้อผ้าอยู่ เป็นหยังไงแม่จง
กูบ่ได้หมายถึงว่ามึงเฮ็ดหยังอยู่ กูหมายถึงมึงเฮ็ดหยังกับเน็ตกับโทรศัพท์
อ๋อ เน็ตข้อยมันช้า ข้อยก็เลยปิดเปิดใหม่ เปลี่ยนรหัสพร้อมได้เดี๋ยวนี้
มึงเฮ็ดจังซี่บ่ได้เด้เตี้ย มึงเฮ็ดจังซี่มึงฮู้บ่ว่ากูเดือดร้อน
เอา ข้อยเฮ็ดอีหยังให้เจ้าเดือดร้อน ข้อยก็ขอโทษเด้อแม่จง ขอโทษ
บ่ได้เดือดร้อนแต่กู ครอบครัวกู ลูกหลานกูเดือดร้อนเบิด
เอา ข้อยไปเฮ็ดอีหยังให้เจ้าเนาะ คือสิได้เดือดร้อนหมดเฮือนแท้เนาะ
มึงเฮ็ดจังซี่บ่ได้ โทรศัพท์กูนี่เล่นหยังบ่ได้เลย
เอา เจ้าคือบ่ปิดเปิดใหม่เบิ่ง
กูปิดเปิดแล้ว มันก็คือเก่า
เอา มันเป็นย้อนหยังเนาะบาดนี้
หลานกูหมู่นั่นเล่นหยังบ่ได้เลย
เออ
มึงเปลี่ยนรหัสบ่ได้
เอา แล้วเป็นหยังคือเปลี่ยนบ่ได้เนาะ เฮือนข้อยแหม
เอา กูใช้ไวไฟเฮือนมึงแหม
เฮ้ย ใช้ไวไฟเฮือนข้อย
เออ
ป๊าด สมพรเลยแม่เนาะ เน็ตเฮือนข้อยมันอ่อน ที่แท้ก็มีผู้ใช้นำตัวนี้เนาะ
กูก็ใช้มาหลายเดือนแล้วเด้ล่ะ
ใช้มาหลายเดือนแล้ว
เออ
ป๊าด ปัดปัด โพดโพบักโมบักแตงเนาะ เฮือนกะหลังบักใหญ่ ลูกชายก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯได้เดือนสอง ได้เดือนละหมื่นสองหมื่น ยังบ่กล้าติดเน็ตอีกตินี่นะฮะ
เอ้า สัญญาณเฮือนมึงมันก็มาฮอดเฮือนกูอยู่ กูก็ใช้นำ บอกกูมาทำไมรหัสหยัง
บ่ บ่ ถ้าอยากใช้ก็ไปติดเอาเองโลด
เอ้า อีนี่แหม หลานกูถ่าอยู่นั่นแหม
หากะเห็นคนอีหยังคือเป็นจังซี่ มาใช้เน็ตหมู่ฟรีๆ วะนี่แหม
เอ้า
โอ้ย โพดโพเนาะ
ให้กูใช้นำแหน่
เห็นแต่อีน้อยมันว่า แม่นความมันว่าอีหลี อยากใช้ก็ไปหาติดเอาเองโลด
เอา บอกกูแหน่รหัสแหม
บ่
ใจดำเนาะ
แต่งเนาะ
ห้วย บอกกูแหน่ห้วย เอานี่แหม โอ้ เฮือนใกล้กันมาสั่งใจจริงใจดำแท้ กูก็ใช้มานำหลายเดือนละแม่เตี้ย